ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ หกสิบสาม ฝูซือ จอมเวท ถุงเฉียนคุณคุณภาพต่ำ ทำมาจากต้นเฉียนคุณมิหนำซ้ำยังลงอักขระอาคมโดยฝูซือระดับสองอย่าคิดว่าถุงนี้มีขนาดเล็กเชียวนะ มันสามารถบรรจุโต๊ะได้ทั้งตัวเลยล่ะช่วยให้ผู้ใช้ถือของหนักๆ ไปไหนมาไหนได้โดยสะดวกเป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกสบายสามารถใช้แก้ปัญหาต่างๆได้มากมาย เมื่อเห็นหลินต้องให้ความสนใจกับถุงเฉียนคุณพนักงานขายในชุดสีเขียวรีบนำเสนอสินค้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หลินต้องได้แต่ยืนงงเนื่องจากไม่คิดว่าจะเจอของมหัศจรรย์ที่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเมืองเหยียนนี่เหนือชั้นกว่าเมืองชิงหยางเสียจริง ฝูซือระดับสอง ขณะที่หลินต้องกำลังตื่นตาตื่นใจกับคุณสมบัติพิเศษของถุงเฉียนคุณอยู่นั้นหัวข้อที่ถูกกล่าวโดยพนักงานขายก็ทำเอาหัวใจคนฟังเต้นไม่เป็นจังหวะแคว้นต้าเหยียนอันยิ่งใหญ่ มีอาชีพที่ไม่เหมือนใครเรียกว่าฝูซือล่ำลือกันว่าคนเหล่านั้นสามารถสลักอาคมจากฟ้าดินลงบนยันแล้วแปะประทับในสิ่งของต่างๆได้ โดยยันเหล่านี้จะมีหลากหลายรูปแบบและความสามารถที่แตกต่างกันไปเช่นดาบโลหะดำที่เห็นก่อนหน้าก็มียันอักขระอาคมสลักอยู่ด้านบน ซึ่งนี่จะช่วยเสริมสร้างความทนทานและความแหลมคมให้ดาบมากยิ่งขึ้น จอมเวทหรือที่เรียกกันว่าฝูซือคือหนึ่งในอาชีพที่หลากหลายมันแตกสาขาออกมาจากผู้ที่ฝึกฝนการต่อสู้โดยใช้กำลังภายในธรรมดา เพราะสำหรับจอมเวทนั้นผู้ฝึกไม่เพียงแต่ต้องมีกำลังกายที่ยอดเยี่ยมยังต้องมีความหนักแน่นและมุ่งมั่นของจิตวิญญาณอีกด้วย ดังนั้นจอมเวทจึงเป็นอาชีพที่หายากมากทีเดียว จอมเวทเหล่านี้ยังมีระบบการแบ่งระดับของพวกเขาเช่นกันที่หลินต้องรู้มาพวกเขาแบ่งระดับจากการฝึกพลังจิตซึ่งมีทั้งหมดห้าระดับฝูซือระดับหนึ่งคือขั้นต่ำสุดฝูซือระดับห้าคือขั้นสูงสุด หลินต้องไม่รู้ว่าพวกเขามีระดับมากกว่านี้อีกหรือไม่ พูดง่ายๆ คือ แม้แต่การจะเป็นฝูซือระดับหนึ่งยังต้องมีพลังยุทธเทียบเท่าระดับตี้หยวนจิ้งเลยทีเดียว ดังนั้น หากผู้ใดสามารถเป็นฝูซือระดับสองได้คนผู้นั้นก็จะได้รับการต้อนรับจากคนทุกกลุ่มในเมืองเหยียนเลยก็ว่าได้ พอหลินต้องได้ยินเรื่องเกี่ยวกับถุงเฉียนคุณที่มียันอัครอาคมที่ลงไว้โดยฝูซือระดับสองก็รู้สึกประหลาดใจขึ้นมาหลินต้องให้ความสนใจถุงเฉียนคุณเป็นอย่างมาก แต่ราคาของมันทำให้เขาถึงกับต้องเลิกคิ้วตระกูลหลินของเขาใช้เวลากว่าสองเดือนเพื่อทำการขุดหินหยางหยวนราวสี่ร้อยก้อน กระนั้นถุงเฉียนคุณเพียงถุงเดียวกลับมีราคาเท่ากับผลผลิตหนึ่งในสิบของพวกเขาเลยก็ว่าได้ หลินต้องไม่สามารถซื้อมันด้วยหินหยางหยวนจำนวนสี่สิบแปดก้อนอย่างแน่นอน หลังจากสูดหายใจลึกสุดปอดเขาก็หยิบขวดเล็กๆใบหนึ่งออกมาจากเสื้อในขวดบรรจุยาวิเศษจำนวนสิบเม็ดหลากหลายสีสันซึ่งน่าจะเป็นยาวิเศษขั้นสาม ใครช่วยดูสิ่งนี้ให้ที และบอกข้าว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ หลินต้องยิ้มพลางวางขวดลงบนตู้แสดงสินค้า เมื่อได้ยินคำพูดนี้พนักงานขายในชุดเขียวเริ่มทำการตรวจสอบยาวิเศษที่อยู่ในขวดคนที่ถูกจ้างมาเพื่อเป็นพนักงานขายในตึกแห่งนี้ย่อมต้องมีสายตาเฉียบคม ทันใดนั้นแววตาของคนขายก็เป็นประกายขึ้นมาก่อนที่จะหันไปสั่นกระดิ่งด้านหลัง หลังจากกระดิ่งสั่นไม่นานชายวัยกลางคนที่ท่าทางเหมือนหลงจู้ก็รีบเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง คุณชายท่านนี้ มาที่นี่เพื่อขายอะไรหรือ ขณะที่พูดก็หันความสนใจมาที่ขวดที่วางอยู่บนตู้แสดงสินค้าเขานำยาวิเศษออกมาหนึ่งเม็ดเอามาวางไว้ใต้จมูกก่อนที่จะสูดดมเข้าไปลึกๆถึงสองหนคิ้วของเขาผูกขึ้นทันควัน เม็ดยาของคุณชายต้องถูกกลั่นมาจากยาอายุวัฒนะแน่นอน ลักษณะของเม็ดยาทั้งนุ่มนวลและบริสุทธิ์เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ฝึกกำลังภายในหรือผู้ที่มีพลังระดับตี้หยวนจิ้ง ข้าก็คิดเช่นนั้น หลินต้องแซงทำเป็นเกาสีแสดงสีหน้าทึ่มทื่อทำให้ผู้อื่นคิดว่าเขารู้เกี่ยวกับยาวิเศษเพียงเล็กน้อย พอเห็นท่าทางดังกล่าวชายวัยกลางคนก็หัวเราะออกมาคิดในใจว่าเจ้าเด็กนี่ต้องได้ยาวิเศษมาโดยบังเอิญแน่นอน น้องชาย เอาเป็นว่าข้าจะซื้อยาวิเศษพวกนี้ด้วยหินหยางหยวนจำนวนห้าก้อนต่อหนึ่งเม็ดเจ้าคิดว่าไง แววตาเปล่งประกายของชายวัยกลางคนวูบขึ้นขณะถาม อ้าวถ้าเป็นเช่นนั้น หลังจากซื้อถุงเฉียนคุณแล้วข้าจะเหลือหินหยางหยวนอีกเพียงสองก้อนเองหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าไม่ต้องการ หลินต้องกรอกตาควักขวดกลับมาทันที ฮ่าฮ่าอย่าเพิ่งใจร้อนสิ่งงั้นข้อเสนอของเจ้าคืออะไรกัน เมื่อเห็นว่าไม่หมูอย่างที่คิดชายวัยกลางคนก็รีบร้อนถามขึ้น หนึ่งต่อสิบ เมื่อได้ยินเสียงเด็กหนุ่มพูดจบชายวัยกลางคนรู้สึกจนมุมทันทีส่ายศีรษะไปมากล่าวว่า เอาอย่างนี้นะหนึ่งต่อเจ็ดข้าไม่โกงเจ้าหรอก ราคานี้สมเหตุสมผล เจ้าคิดว่าอย่างไร ตกลง ครั้งนี้หลินต้องไม่ลังเลอีกตอบตกลงทันที พอเห็นการแสดงออกตรงไปตรงมาของเด็กหนุ่มชายวัยกลางคนหลุดหัวเราะเสียงขมออกมาเล็กน้อย สั่งให้พนักงานขายข้างๆหยิบถุงเฉียนคุณขึ้นมาแล้วใส่หินหยางหยวนที่เหลือในถุงต่อหน้าหลินต้ง หลินต้งรับถุงมาอย่างอดใจรอไม่ไหวยื่นมือเข้าไปข้างในถุงและหยิบหินหยางหยวนอุ่นร้อนขึ้นมาเขารู้สึกว่าบริเวณปากถุงค่อนข้างแคบ ภายในถุงเฉียนคุณก็ดูจะไม่กว้างมากนัก ทว่าหลินต้งก็ยังปลาบปลื้มที่ได้ของดีราคายุติธรรม พอเห็นหลินต้งมัวแต่เล่นถุงเฉียนคุณชายวัยกลางคนรีบพูดขึ้น ฮ่าฮ่าน้องชาย หากเจ้ามียาวิเศษพวกนี้อีกหลักก็นำมาขายให้กับเราอีกก็ได้นะราคาจะยังเหมือนเดิม ตกลงคราวหน้าข้าจะกลับไปที่เดิมตรงที่เจอพวกมันตกอยู่ บางทีอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง คำพูดของชายวัยกลางคน ทำให้หลินต้งพยักหน้าจริงจังตอบกลับไป สีหน้าของชายวัยกลางคนถึงกับเปลี่ยนไปก่อนจะผงกศีรษะยิ้มแห้งๆในใจ หลินต้งก็ไม่ใส่ใจกับชายวัยกลางคนอีกเขาหันมาให้ความสนใจกับถุงเฉียนคุณจ้องไปที่ด้านซ้ายของถุงที่มีอักขระปริศนาที่แทบจะมองไม่เห็นว่าสลักอะไรไว้ ทั้งดวงตาและจิตใจของหลินต้งจดจ่ออยู่กับอักขระที่มีลักษณะพิเศษดูจากสีหน้าแล้วเหมือนเขาจะเจอกับของที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หลินต้งกำลังจดจ่ออยู่บนยันประหลาดจู่ๆสายตาก็พร่ามัวขึ้นมาเล็กน้อยรอบๆตัวก็กลับกลายเป็นรางเลือนไปหมด ทว่าอักขระบนถุงเฉียนคุณกลับค่อยๆชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางสถานการณ์ประหลาดดวงจิตของหลินต้องกลับรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวที่พิเศษขึ้นนั่นคือพลังจิต คลื่นพลังจิตค่อยๆไหลผ่านสมองปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขาก่อนที่มันจะค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกัน ถึง แม้รูปทรงที่ก่อตัวจะไม่ค่อยสมมาตรและเลือนรางอยู่บ้างแต่ดูคลับคล้ายคลับคลากับอักขระซับซ้อนบนถุงเฉียนคุณอย่างไรอย่างนั้น แม้ภาพร่างจะไม่สมบูรณ์เสียทีเดียว ทว่าเมื่อยันครึ่งหนึ่งถูกก่อตัวขึ้นจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในสมองฉับพลันเขากลับมามองเห็นชัดอีกครั้งและพบว่าร่างตนเองเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ ทำเอาเขาตกตะลึงไปพักหนึ่งด้วยไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มุมหนึ่งของตึกฉีอู้โหลมีชายแก่สวมเสื้อสีเทานั่งอยู่เขานั่งหลับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกแตกต่างอย่างมากกับสภาพที่สะอาดเอี่ยมและเป็นระเบียบของสถานที่ ทว่าคนที่เดินผ่านไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือลูกค้าก็มักจะลดฝีเท้าลงไม่มีใครกล้ารบกวนชายผู้นี้ แม้แต่น้อย ชายแก่ไม่สนใจสิ่งรอบกายดวงตายังคงปิดสนิทเขาเหมือนหลับเสียมากกว่า ทว่าเหตุการณ์เมื่อครู่อีกฟากตึกเหมือนจะรบกวนจิตใจเขาไปแวบหนึ่งเปลือกตาที่ปิดสนิทเปิดขึ้นทันทีชายชราหันหน้าไปมองเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ห่างออกไปแววตาส่องประกายขึ้นมา พึมพำกับตนเองเสียงเบา เด็กคนนี้มีพรสวรรค์ทางด้านพลังจิตเสียจริงๆตอนที่หกสิบสี่เหยียนต้าซือ หลินต้งที่รู้สึกตัวจากเหตุการณ์ประหลาด เหงื่อเย็นเฉียบไหลอาบร่างสายตาจ้องไปที่ถุงเฉียนคุณแบบกล้ากล้ากลัวกลัวด้วยอยากรู้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น โชคดีที่พลังจิตนั้นไร้ตัวตนไร้กลิ่นสี ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดมองเห็นรูปร่างของยันที่ก่อตัวขึ้นได้ไม่อย่างนั้นคงจะเรียกสายตาแปลกประหลาดได้หลายคู่เลยทีเดียว หลินต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างโล่งอกเก็บถุงเฉียนคุณเข้าไปในเสื้อขณะที่กำลังจะเดินออกไปเสียงสตรีนางหนึ่งก็ดังขึ้น ทำให้หลินต้องหยุดชะงักต้องหันกลับไปมอง เห็นเด็กสาวสวมเสื้อผ้าสีแดงอ่อนยืนอยู่อีกมุมหนึ่งของตู้วางสินค้านางเขย่าขวดยาวิเศษอยู่ เจ้าขายยาวิเศษพวกนี้หรือ เด็กสาวผู้นี้สวยสง่าและงดงามเป็นอย่างมากริมฝีปากเรียวเล็กดังผลอิงเถาคิ้วและรูปร่างที่บอบบางดังภาพวาดเรียกความสนใจจากสายตาเด็กหนุ่มได้ไม่น้อย ที่น่าเสียดายคือสีหน้างดงามนั้นเรียบเฉยยิ่งไปกว่านั้นนางยังแผ่รัศมีของชนชั้นสูงออกมาอีกด้วย นางต้องมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและสูงส่งแน่นอน ด้านหลังนางมีชายวัยกลางคนติดตามมา แม้ว่าชายผู้นั้นจะไม่มีคำพูดออกมาจากปาก ทว่าหลินต้งก็สัมผัสได้ถึงความแข็งกร้าวที่แผ่กำจายความแข็งกร้าวนี้เป็นสิ่งที่เขาเคยได้รับจากหลินเซียวและคนอื่นๆชัดเจนว่าผู้ติดตามคนนี้มีกำลังภายในอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งแล้ว ทำไมหรือ หลินต้งจ้องไปที่เด็กสาวถึงแม้ว่าคนจะงดงาม ทว่าเขาก็ไม่ได้สนใจ จึงถามกลับเสียงเรียบด้วยความสงสัย ยาวิเศษพวกนี้เหมาะสำหรับผู้ฝึกกำลังภายในข้ามีน้องสาวที่ต้องการมัน หากเจ้ามีอีกแล้วก็สามารถขายทั้งหมดให้กับข้าได้ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องพอใจกับราคาของข้าแน่นอน เด็กสาวกล่าวขึ้นอย่างเรียบเฉยมองไปที่หลินต้งแล้วสรุปว่าอีกฝ่ายเป็นแค่เด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ผิวพรรณและหน้าตาของเขาก็ดูไม่เหมือนนายน้อยจากตระกูลไหนในเมืองเหยียน คิ้วของหลินต้องเลิกขึ้นอีกเล็กน้อย แม้ว่าน้ำเสียงของนางจะทำให้คนฟังรู้สึกอึดอัดไปบ้าง ทว่าเขายังสามารถอดทนได้อยู่เขาโบกมือตอบไปว่า ไม่มีอีกแล้วข้าแค่โชคหล่นทับครั้งเดียวถ้าเจ้าสนใจข้าจะเอามาให้ถ้าเกิดโชคดีบุญหล่นทับครั้งหน้านะ หลังจากได้ยินคำพูดนี้คิ้วของเด็กสาวสาวก็ผูกเข้าเป็นปมอย่างไม่รู้ตัว นางไม่รู้สึกคุ้นเคยกับน้ำเสียงและท่าทางของคนแบบหลินต้องมาก่อนในเมืองเหยียนแห่งนี้นางท่องเที่ยวไปทุกแห่งหน น้ำเสียงเอาอกเอาใจก็ได้ยินทุกที่แต่กลับไม่เคยได้รับการเสียงปฏิเสธแบบนี้จากใครมาก่อน เฮ ชิงชู่ หากเจ้าต้องการยาวิเศษพวกนี้แค่เอ่ยปากบอกข้าทำไมจะต้องไปซื้อจากคนแปลกหน้าด้วยเล่า เด็กสาวที่ยืนนิ่งจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นหลินต้องเห็นเด็กหนุ่มรูปงามสวมชุดที่ถักจากเชือกเดินตรงเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เมื่อนางเห็นชายคนนั้นสายตาเหยียดหยันก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าทันที หลินต้งที่อยู่อีกด้านสายหน้าเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้เข้าเขาไม่ใส่ใจกับเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวของใครเลย แม้แต่น้อยจึงหันหลังกลับไปพลันปะทะเข้ากับร่างยักษ์ย้ายที่ยืนขวางอยู่เบื้องหน้าหลินต้งเงยหน้าขึ้นเห็นว่าเป็นชายวัยกลางคนที่อยู่ด้านหลังเด็กสาวคนนั้นเอง คุณหนูน้อย เจ้าคิดจะทำอะไร สีหน้าของหลินต้งเคร่งขรึมขึ้นพลางมองไปที่เด็กสาว ข้าต้องการยาวิเศษพวกนี้ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องมีอีก เด็กสาวชุดสีแดงกล่าวขึ้น หืม นี่เจ้าจะปล้นข้าเหรอ หลังจากที่ได้ยินคำพูดที่ว่าหลินต้งก็หัวเราะด้วยสีหน้าเรียบเฉย ถึง แม้เด็กสาวผู้นี้จะมีใบหน้าที่งดงามแต่นางก็น่ารังเกียจมากเช่นกัน นางคิดว่าทุกอย่างบนโลกนี้เป็นของนางหมดอย่างนั้นหรือ ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าจะให้ราคาอย่างงาม เด็กสาวในชุดแดงเลิกคิ้วขึ้นชัดว่านางไม่เข้าใจคำปฏิเสธของหลินต้ง ฮ่าฮ่าน้องชาย หากชิงชู่อยากได้แล้วล่ะก็ให้นางไปแต่โดยดีเสียดีกว่าเจ้าเคยได้ยินชื่อตระกูลหลิวของเมืองเหยียนใช่หรือไม่ คงจะเป็นการดีที่จะสร้างมิตรมากกว่าศัตรู เมื่อเห็นเด็กสาวยืนกรานที่จะซื้อยาจากหลินต้ง ชายที่มาใหม่ก็เดินเข้ามา พยายามพูดอย่างนุ่มนวลกับหลินต้ง ตระกูลหลิวจากเมืองเหยียน พอได้ฟังหลินต้งก็เข้าใจทันทีตระกูลหลิวคือตระกูลขุนศึกใหญ่ของเมืองเหยียนอำนาจของพวกเขารองลงมาจากกลุ่มเจ้าเมืองสำนักหมื่นทองคำและพรรคหมาป่าโลหิต ดังนั้นจึงค่อนข้างมีอิทธิพลอย่างมากในเมืองเหยียนไม่แปลกใจเลย หากนางจะจองหองก็นางมีชาติตระกูลที่น่าทึ่งนี่ ข้าต้องขออภัยยาวิเศษพวกนี้ข้าเจอโดยบังเอิญ ถึง แม้เจ้าอยากได้ข้าก็ไม่มีให้อยู่ดี หลินต้องส่ายหน้าอีกครั้งไม่สนใจสีหน้าเคร่งขรึมของชายที่มาใหม่เดินหันหลังแล้วจากไป ช้าก่อน หลังจากที่เห็น การกระทำของหลินต้องสีหน้าของคนมาใหม่ก็เปลี่ยนสลับไปมาระหว่างเขียวกับแดงเขาตัดสินใจเข้าปะทะทันทีเสียงตะโกนนี้มาพร้อมกับกรงเล็บพุ่งตรงมาที่ไหล่ของหลินต้ง ไปให้พ้น ทันทีที่สัมผัสได้ถึงพละกำลังที่แรงกล้าด้านหลังหลินต้งก็บันดาลโทสะขึ้นในใจพลังหยวนอันแรงกล้าพุ่งสวนการโจมตีของชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว ปัง กระแสลมปะทุขึ้นไหล่ของหลินต้งผงะจากการต้านทานแรงกำลังอันแข็งแกร่ง ส่วนอีกฝ่ายก็ถูกผลักไปด้านหลังหนึ่งก้าว เจ้านี่มีพลังตี้หยวนจิ้งขั้นปลายงั้นหรือ หลังจากที่ทั้งสองแลกเปลี่ยนกระบวนท่าแววตาตะลึงงันปรากฏขึ้นเล็กน้อยบนใบหน้าของหลินต้งด้วยคาดไม่ถึงว่าชายลักษณะตระการตาตรงหน้าจะมีความสามารถซ่อนอยู่เช่นกัน เมื่อเทียบกับความตกตะลึงในใจหลินต้งชายผู้นั้นก็ตกใจไม่น้อยไปกว่ากันถึงเขาจะไม่ถือว่าเป็นสมาชิกเยาวชนที่เก่งกาจที่สุดในเมืองเหยียนแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่เยี่ยมยุทธ เขาคาดไม่ถึงตนจะรับมือกับเด็กหนุ่มที่อยู่ในวัย สิบห้าสิบหก ปีไม่ได้ หลังจากที่ผลักอีกฝ่ายด้วยหมัดหลินต้องถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็วตอนที่กำลังถอยออกผู้ติดตามซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆก็เคลื่อนไหวมือใหญ่ยักย้ายที่เหมือนกับกรงเล็บเหยี่ยวตะครุบบาหลินต้องเอาไว้ เมื่อเห็นผู้ติดตามที่มีพลังระดับเทียนหยวนจิ้งเริ่มเคลื่อนไหวสีหน้าของหลินต้งก็จริงจังขึ้นฉับพลันพลังหยวนพวยพุ่งพุ่งออกมาจากจุดตันเถียนของเขาฝ่ามือเริ่มไร่รำเคล็ดวิชาอย่างรวดเร็ว หลินต้งที่กำลังเตรียมพร้อมจะใช้การเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งที่สุดของตนปะทะกับจอมยุทธที่มีพลังเทียนหยวนจิ้งจู่ๆชายวัยกลางที่กำลังพุ่งเข้ามาหยุดชะงักลงพลังสายหนึ่งระเบิดออกตรงหน้าเขา ทำเอาเขากระเด็นออกไปหลายก้าว ห้ามต่อสู้ในตึกฉีอู้โหลพวกเจ้าไม่รู้กฎข้อนี้หรือ หลินต้องผงะเล็กน้อยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อหันกลับไป เขาเห็นชายแก่ในชุดสีเทามายืนอยู่ด้านหลังตนตอนไหนไม่รู้ เหยียนต้าซือ หลังจากเห็นชายแก่ในชุดสีเทาท่าทีจองหองของสาวชุดแดงและเด็กหนุ่มอีกคนก็หายไปทันทีจากท่าทางนอบน้อมของพวกเขาหลินต้องเดาว่าชายแก่คนนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน เหยียนต้าซือชิงชู่ไร้มารยาทยิ่งนักโปรดเมตตานางด้วยเถิดขอรับ ชายแก่จ้องไปที่เด็กสาวที่แสดงท่าทางนอบน้อมแล้วโบกมือให้อย่างเรียบเฉยไม่ได้ใส่ใจนางมากนักตรงกันข้ามเขาจ้องมาที่หลินต้งที่อยู่เบื้องหน้าอย่างจริงจังจู่ๆเขาก็ยื่นนิ้วเหี่ยวย่นแต่เบาๆที่หว่างคิ้วของหลินต้ง หลินต้งอึ้งไปที่เห็น การกระทำเช่นนี้ของชายแก่ผู้นี้เขาพยายามที่จะหลบหลีกแต่พบว่าไม่สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้ นิ้วของชายแก่ตรงเข้ามาหยุดอยู่กลางหน้าผากของหลินต้องอย่างรวดเร็วสัมผัสกับพลังจิตพิเศษที่อยู่ในสมองของเด็กหนุ่มสีหน้าปลาบปลื้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าเหี่ยวย่น หนุ่มน้อย เจ้าสนใจอยากจะฝึกเป็นฝูซือไหม คำพูดที่ตามมาของชายแก่ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของคนที่มาหาเรื่องสองคนเปลี่ยนเป็นด้านชาและแข็งทื่อทันที สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา